สวัสดีครับวันนี้นะครับโอ้โห ทุ่งนาแดนนี้ที่เคยไถดำนะไม่ใช่ทุ่งนาแล้วจะเป็นบ้านจัดสรรแล้วครับนี่ก็คือ50ตารางวานะครับ50ตารางวานะฮะอันนี้คือเสาไฟนะครับเราเดินมาแล้วนะครับเสาไฟนะฮะ เสาไฟนะครับไม่ใช่ ต้นไม้ที่ตายยืนต้นนะฮะเป็นเสาไฟนะครับตรงนี้นะครับก็เป็น นี่ถนนลูกรังนะครับถนนลูกรังนู่นถนนลาดยางอยู่นู่นนะฮะที่นะครับ ก็อยู่ที่50ตารางวาครับจำนวน50ไร่ครับ นี่นะอยู่ที่องครักษ์นะครับ องครักษ์นะฮะเดี๋ยวให้รายละเอียดนะครับ นี่จากองครักษ์มาไม่กี่กิโลนะครับสองฝั่งเลยซ้ายกับขวานะครับซ้ายกับขวานะฮะ นี่นะ ตอนนี้ที่ของเรานะฮะเอาขายครับ ขายยังไงฮะง่ายนิดเดียวก็เอาเงินมาแล้วก็โฉนดไปครับ